กลับมาช่วงที่2ของลับลวงพรางนะคะ
นี่ คุณนี่อะไรเนี่ย
ทำไมฮะ
คุณ นายหัวเหรอ คุณนายหัวบอกว่าสวัสดีครับคุณเด้ง
ว่า
และคุณนายใสเสมอ <laughs> นี่
<laughs>
แล้วคุณไม่เป็นไรขอบคุณบอก น้องเล็กสายอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวอะ
นานๆสายทีแต่2อาทิตย์แล้วเนี่ย
<laughs> ขอเมาส์หน่อย <laughs>
ไม่เมื่อเช้านี้พอมัวแต่ไปไล่ดูคลิปพิมพ์ริพายไง
เออ
คือเมื่อคืนมันดึกเราไม่ได้ดูเราก็มาไล่ดูตอนเช้าว่าตรงไหนที่เขาพูดเรื่องการเมืองก็คือเรื่องที่เกี่ยวที่เมื่อวานพลเอกประวิตรออกมาตอบโต้ใช่ไหม
อืม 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 คือแต่ว่าไปเนี่ยนะ จริงๆอ่ะคือมีคนไปหยิบเป็นเธอมาเป็นประเด็นทางด้านการเมืองเองจำได้ไหมว่าพิมรี่พายเขาบอกว่าเนี่ยแล้วใครก็จะทำความดี
ตลอด อย่า
คืออย่าเอาเขาเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้อง คือเขาก็ทำของเขาหน้าที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอทำความดีของเขาไป คือต่อให้จะมีเรื่องด่าเลยเขาก็จะทำของเขาต่อแล้วก็ทำไมจะต้องหยิบตัวเขาเนี่ยไปเนี่ยเข้าไปในความขัดแย้งของพวกคุณด้วยอะไรทำนองนั้นน่ะ
ใช่ ใช่นั่นแหละนะ
อืม
ก็เมื่อคืนนี้พิมรี่พายเขาก็เลยออกมาชี้แจงเรื่องนี้แหละว่าเขาก็ไม่อยากจะอะไรมากเขาก็ยังยืนยันที่เขาจะทำเพื่อประชาชนอะไรของเขาต่อไปแต่เพียงแต่มีช่วงหนึ่งที่ไปพาดพิงพลเอกประวิตรแต่ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อหรอกก็บอกว่าผู้ใหญ่บางท่านน่ะที่ออกมาพูดน่ะ
อืม อืม เออ อืม อืม อืม
ก็ไม่ต้องพูดซะดีกว่าพูดไปเด็กมันก็จะขำซะเปล่าๆ
อืม
<laughs> เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยพลเอกประวิตรแกก็ชี้แจงเรื่องไอ้ราคาที่แตกต่างกันของบ่อน้ำบาดาลว่ามันขึ้นอยู่กับความลึกของบ่อแล้วก็อุปกรณ์ท่อเทออะไรด้วยแต่ขำตอนท้ายอ่ะพิมรี่พายก็คือเหมือนเหน็บๆอ่ะ
<laughs> เออๆๆ อืม อืมๆๆ อืม อืมๆ อืม
ที่พิมพ์เนี่ยไม่ขุดบ่อลึกมากเพราะว่าพิมพ์กลัวขุดแล้วเจอนรก
อืม
<laughs> จบ <laughs> จบแค่เนี้ย
นี่แต่ว่ากรมทรัพยากรเขาก็ออกมายืนยันเลยนะว่าเป็นคือบ่อ
เขาบอกว่าไม่ บอกไม่มาตรฐานใช่ไหม
ใช่ เออบ่อพิมรี่พายอะคือมันใช้ไม่ได้อะ
ก็คือว่าเหมือนขุดแค่
อืม
ให้พอมีน้ำใช้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรประมาณนี้เขาก็เลย
อืม อืม
ออกตัวว่าคือแต่เหมือนจะกระทบชิ่งยังไงไม่รู้แหละนะคะแต่ว่าดูไปก็ขำดีนะตามสไตล์ของพิมรี่พายก็กว่าจะไล่หาเจอคือเขาคลิปเขาขายของอะประมาณชั่วโมงนึงเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ต้นกลางปลายต้นกลางปลายนะคะก็เลย
อืม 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 อืม
สายไปนิดนึงอ่ะขออภัยด้วยนะคะอ่ะมากลับมา
<chuckles> มาเรื่องของโตโต้เพราะว่า
ปล่อยตัวฮะ
เมื่อวานนี้ศาลนะคะให้ประกันตัวแต่ปรากฏว่าพอหลังจากที่ศาลให้ประกันตัวเนี่ยตำรวจก็เข้าไปอายัดตัวทันทีเลยที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยนะคะแล้วก็พาไปสอบปากคำที่สน.ประชาชื่นปรากฏว่ากว่าจะเสร็จเนี่ยก็ประมาณสัก
ค่ะ
2 ทุ่มพอเสร็จสิ้นกรรมวิธีที่สน.ประชาชื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตำรวจค่ะเขาก็นำตัวโตโต้เนี่ย ไปที่กาฬสินธุ์เลยคาดว่าคงจะต้องถึงเช้าวันนี้นะคะที่สภ.ยางตลาดที่กาฬสินธุ์เนี่ยนะคะก็
ค่ะ อืม
เป็นไปตามคดีเห็นบอกว่าจะมี2ข้อหาด้วยกันก็คือมาตรา112 แล้วก็อีกมาตราหนึ่งก็คือตามพรบคอมพิวเตอร์
อ่า
ปรากฏว่าพอโตโต้เนี่ยจะไปที่กาฬสินธุ์ค่ะวันนี้เขานัดรวมตัวกันแต่เช้าเลยที่กาฬสินธุ์นี่แหละ
ค่ะ
นั่นก็คือครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์ค่ะวันนี้เขานัดรวมตัวกัน 7 โมงเช้านี่ 7 โมงที่ผ่านมานี่แหละ ก็ นัดรวมตัวกันที่สภ.ยางตลาด เพราะว่าวันนี้โตโต้เนี่ยอาจจะต้องถูกนำตัวเข้าเรือนจำที่จังหวัดกาฬสินธุ์
อ่า
ซึ่งในรายละเอียดนะของการรวมตัวเนี่ยเห็นบอกว่าในวันนี้เขาเจอ2ข้อหาใช่ไหมในข่าวเขาบอกอย่างนี้เลยบอกว่า ความคืบหน้าในกรณีของโตโต้เนี่ยนะคะที่ทางตำรวจนครบาลประชาชื่นเนี่ยเขาเข้าอายัดตัวในจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยทันทีที่ได้รับการปล่อยตัวเพราะว่าเมื่อวานนี้ศาลก็ให้ประกันตัวกันไปละในคดีอ้างยี่ซ่องโจรแต่ทีนี้มันยังมีคดีอื่นๆเนี่ยหลงเหลืออยู่เนี่ยนะคะก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็นำตัวนะคะโตโต้เนี่ย ออกเดินทางไปที่สภ.ยางตลาดนะคะเมื่อคืนนี้เพื่อดำเนินคดีละก็คาดว่าคงจะถึงในวันนี้ตอนเช้ามืดนะคะแล้วก็จะมีการฝากขังที่เรือนจำของจังหวัดกาฬสินธุ์กันต่อไปแต่ว่าวันนี้ก็คงต้องรอตามในส่วนความเคลื่อนไหวนะคะที่จะมีการรวมตัวกันที่กาฬสินธุ์นะคะว่ามันจะเกิดอะไรกันขึ้นหรือเปล่าและทางทนายความเองเขาก็บอกว่าเขาจะคัดค้านการฝากขังค่ะเนื่องจากมองว่าโตโต้เองเนี่ย
ค่ะ
ต้องคดีมาตรา 112 เป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีหรือว่าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและที่ผ่านมาก็อยู่ในการควบคุมตัวของเรือนจำคือกับคดีที่โตโต้เนี่ยได้ ดำเนินการกันเอาไว้นี่เขาบอกมันเป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมาคือโตโต้เนี่ย ไปเอาป้ายสติกเกอร์เขียนข้อความวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการจัดหาวัคซีนโควิด -19 ของรัฐบาลแล้วก็ไปใส่ข้อความที่พาดพิงดูหมิ่นต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะ
อืม
ในแผ่นป้ายแล้วก็เอาไปติดตามต้นไม้เสาไฟซุ้มเฉลิมพระเกียรติกลางถนนในพื้นที่ของสภ.ยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็มีการนำเอาข้อความทั้งหมดในที่ไปติดเอาไว้เนี่ย
อืม
เอาไปโพสต์
อืม
ลงใน Facebook ของโตโต้นี่แหละมันก็เลยเป็นที่มาของการแจ้งความดำเนินคดี2ข้อหาด้วยกัน
อืม เรียกได้ว่าตอนนี้แกนนำอยู่ในเรือนจำกันหมดรวมแล้วประมาณกี่คนเนี่ยพี่
โอ้โหหลายคนเลยนะ
แกนนำ ทั้งหมดเลยทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสอง
เป็น10เนาะว่าไปแล้วว่าคือเป็น10แต่ว่าเขาก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวต่างอย่างต่อเนื่องนะ
อืม เออตอนนี้ไม่ได้เล็กไม่ได้ตามเลยเขามีส่งข้อความจดหมาย
ก็ยังมีจดหมายโตโต้เองเนี่ยเมื่อวานเขาก็มีจดหมายนะ
อ่าอ่า
คือตอนนี้เขาก็จะใช้วิธีจดหมายบ้างใช้วิธีเรื่องของการอดอาหารบ้างแต่ว่าจะมีอยู่คนนึงเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วเขาเลิกอดอาหารไปแล้วนะเพราะมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องท้องไส้อะไรของเขาเนี่ยเขาก็เลย
อืม อืม
มีเพื่อนไปช่วยพูดบอกว่าเอ้ยแบบใช้การเคลื่อนไหวอย่างอื่นเอาเถอะอย่าอดอาหารเลยนะก็เลยเลิกอดอาหารกันไปแต่ว่าสำหรับตัวของเพนกวินเองเนี่ยยังคงเคลื่อนไหวในการอดอาหารอยู่
อืม อืม ใช่แต่เขาใช้ทานอะไรเอาใช้ทานนมเหรอ
นางทานนมทานน้ำทานเกลือแร่น้ำเกลืออะไรพวกเนี้ย
อ๋อเออเออ
และอย่างตัวของรุ้งก็จะอดแค่เฉพาะข้าวเย็น
รุ้งอ่ะ อ๋อเหมือนลดความอ้วนไปได้ด้วยนะนั่นน่ะเออ
ก็จะลดแค่เฉพาะข้าวเย็นอะไรเงี้ยแล้วเขาจะลดกี่วันไม่รู้เขาก็ตามกำหนดของเขาอะไรเงี้ยก็จะเนี่ยก็จะออกมาในแนวความเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้แต่ว่ามันก็จะมีในกรณีอยู่กรณีหนึ่งคือกรณีของฟอร์ดทัดเทพจำได้ไหม
อืม เออเออเออตกลงไม่อยู่ใช่ไม่อยู่ใช่ไหม
นี่สงสัยมีแนวโน้มนะว่า
ที
จะต้องหนีไปแน่ๆเลยอ่ะ
่ ตอนนั้นที่มีข่าวบอกว่าออกมาเลไปแต่ว่าไม่ได้บอกว่าใครใช่ไหมแต่บอกว่าแกนนำ
มามีการระบุชื่อเลยนะ 2 คน
อ๋อตอนนั้นเออที่น้องเขาโผล่มาถ่ายรูปเออเออ
จำได้ไหม มีการระบุชื่อเลย2คนบอกว่าเนี่ยหายไปคือตอนแรกเลยเนี่ยที่มันเป็นประเด็นเพราะว่าตำรวจ
อืม อืม
ทางปชนเนี่ยออกมาระบุบอกว่ามีแกนนำเนี่ยหลบหนีออกไปนอกประเทศแล้วตอนหลังก็มาบอกว่าหลบหนีไปทางประเทศมาเลเซีย
อืม อ่า
และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีสื่อออกมานำเสนอบอกว่าเนี่ยมี2คนนะมี2คนที่หนีหายกันไปแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยมีอยู่คนนึงเนี่ยก็ออกมายืนยันเลยว่าเขายังอยู่
ใช่ยังถ่ายภาพ
เขาไม่ได้ไปไหน
อยู่ธรรมศาสตร์ตอนนั้นบอกถ่ายภาพชื่ออะไรจำไม่ได้ละ
แต่ว่าทางตัวฟอร์ดทัดเทพนี่สิคือจนถึงตั้งแต่วันนั้นนะจนถึงวันนี้เนี่ยคือเขาหายไปเลยอะ ไม่ได้ปรากฏตัวมาก็บอกประมาณสักวันที่20
อืม
27 28มีนากี่วันมาแล้วล่ะ
อืมวีคหนึ่ง
ประมาณนั้นน่ะ27 28มีนานั่นแหละที่เป็นประเด็นกันออกมาทีนี้ นี่ไง ชื่อชนินวงศรี
อ่าฮะ
ชนินวงศรีเนี่ยที่เขายืนยันว่าเขาอยู่ที่ธรรมศาสตร์รังสิตเขายังอยู่นะไม่ได้หนีหายไปไหนแต่ว่าฟอร์ดทัดเทพนี่แหละที่เป็นแกนนำเยาวชนปลดแอกเนี่ยนะคะที่หายตัวไปจนถึงวันนี้นี่ก็ยังตามหาตัวไม่เจอยังไม่ปรากฏเลยจนกระทั่งเนี่ยเห็นทางตำรวจเนี่ยวันก่อนเนี่ยเขาไปกันเป็นกลุ่มที่ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาเพราะว่าทางอัยการก็สั่งฟ้องแต่ว่าปรากฏฟอร์ดทัดเทพไม่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวคงมีการออกหมายจับแล้วล่ะซึ่งเนี่ยนะคะทางด้านตัวของฟอร์ดทัดเทพเองเนี่ยไม่ได้หายไปคนเดียวนะ
อ่า อืม ค่ะ อือฮึ
เขาบอกแฟนน่ะแฟนเขาหายไปด้วย เดี๋ยวนะแฟนเขาชื่ออะไร
อ๋อที่เขาจูบ อ๋อที่จูบกันที่สภา
นั่นแหละใช่ใช่ใช่ เขาบอกเนี่ยจากการตรวจสอบนะพบว่าตอนนี้นะไม่มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันก็คือพานุมาตรสิงห์พรหม หรือว่าเจมส์ค่ะอายุ 24 ปีนะคะเป็นนักศึกษาคณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยเห็นบอกว่าคนนี้เป็นแฟนหนุ่มของทัดเทพของฟอร์ดทัดเทพก็ไม่มีการเคลื่อนไหวเหมือนกันในโลกโซเชียล
อืม
โดยจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าไม่มีความเคลื่อนไหว จากกระแสข่าวเรื่องของการหลบหนีเลยซึ่งมันก็แบบเป็นที่น่าสังเกตคือปกติเวลาคนโดยทั่วไปถูกหาว่าหลบหนีไปนอกประเทศเนี่ยเราต้องยืนยัน
ก็ต้องแสดงตนอ่า
เราต้องแสดงตัวตนว่าเรายังอยู่นะเราไม่ได้หนีไปไหนแต่นี่แบบไม่มีการแสดงตัวตนเลยก็บอกหยุดเคลื่อนไหวกันไปในโลกโซเชียลมีเดีย ตั้งแต่วันไหนเนี่ย ที่เขาบอกว่ามี เดี๋ยวนะหาแป๊บหนึ่ง วันที่ 22
อืม
วันเดียวกันกับฟอร์ดทัดเทพเลยฟอร์ดทัดเทพก็สิ้นสุดวันที่ 22 เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยวันบน Twitter ชื่อของฟอร์ดทัดเทพเนี่ยไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเลยมีเพียงการรีทวิตล่าสุดเอารีทวิตด้วยนะวันที่
ค่ะ
22 เท่านั้น เนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยดูท่าทางแล้ว ก็คงจะข้อความสุดท้ายก็คืออะไรรู้ไหมของฟอร์ดทัดเทพถ้าการเมืองดีความรักก็จะดีตามไปด้วย
ว่า
<laughs> นี่คือข้อความสุดท้าย
<laughs> อ้าวก็จริงนะหมายถึงว่าก็เขากับแฟนก็จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยมาต่อสู้อะไรอย่างนี้ไง
22 มีนาจะเป็นวันสุดท้ายที่ทั้งคู่เนี่ยทวิต
<laughs> นี่ เมื่อกี้ที่พี่บอกเขาเรียนอะไรนะคณะอะไรนะ digital media เดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยเขาก็ปรับตามสถานการณ์เนอะเรื่อง
อ้าวเดี๋ยวนี้เขามีคณะอะไรต่อมีคณะอะไรเต็มไปหมดเลย
เออไม่ได้เราไม่ได้ติดตามเลยเมื่อก่อนนี้แบบมีอย่างที่
มันต้องสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วย
ใช่เมื่อก่อนเราก็จะเรียนเอกหนังสือพิมพ์โฆษณาอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าอันนี้แบบเป็นดิจิตอลมีเดียมันต้อง
ไม่น่ามันต้องใช้เพราะแหมเดี๋ยวนี้ใช่ไหมอะไรมันก็อยู่ในนี้ทั้งนั้น
เออใช่เด็กๆก็ต้องมีความรู้เรียนในเรื่องพวกเหล่านี้นะนะแต่ละมหาวิทยาลัยอืม
อยากรู้เนอะว่าพอสักพักหนึ่งเนี่ยเข้าที่เข้าทางเนี่ยเขาต้องปรากฏตัวใช่ไหม
ใช่
เนอะแล้วก็คงต้องบอกเอาว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแล้วเขาจะเคลื่อนไหวอะไรยังไงต่อไป ก็ น่าสนใจดีอ่ะสำหรับในความเคลื่อนไหวของฟอร์ดทัดเทพนะคะรอดูกันค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือไปจากนั้น
มา คนเสื้อแดงไงศึกคนเสื้อแดงโอ้โห
เรื่องตอนช่วงนี้นะก็จะมีทั้งกลุ่มเลยนะของคุณจตุพรที่วันพรุ่งนี้เขานัดรวมตัวกันแล้วก็จะมีกลุ่มเขาเรียกอะไรนะออกเดมเนี่ยออกเดม
ค่ะ อ๋อเมื่อวานเห็นพูดกันเมื่อวานคืออะไรอ่ะพี่
ก็คือพรรคเพื่อไทยคือคุณทักษิณนั่นแหละก็เนี่ยก็หมอเลียบหมอมิ้ง
ที่เห็น อ๋อ อ่า
และอะไรอีกนะมี
ก็วันนั้นที่เขา
หมอทศพรเงี้ยม
วันนั้นน่ะที่เขากลุ่มีเขามีกลุ่มอะไรนะเยาวชนอะไรเดโมอะไรนะที่เขามาพูดที่วันนั้นที่คุณทักษิณพูดอ่ะเขาชื่ออะไรนะการอบไม่ใช่การอบรมอะไรนะของเยาวชนคือมีคำว่า
คุณจตุรนต์เงี้ย รีเดมเหรอ
democracy อะไรสักอย่างเนี่ย
นี่รีเดมก็เหมือนกัน Restart Democracy
อ๋อเหรอ เออเออมั้งใช่มั้ง
กลุ่มรีเดมคือตอนนี้ยังไม่รีเดมเนี่ยกลุ่มรีเดมเขาบอกไว้ว่าเขาจะมีการชุมนุมใหญ่เกิดขึ้นตอนนี้เขากำลังปรับอะไรท่าทีกระบวนการอะไรของเขาแต่ว่าก็จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการกำหนดชัดเจนออกมาที่บอกว่าจะชุมนุมใหญ่เนี่ยจะชุมนุมเมื่อไหร่
อืม อืม เออ
ยังไงที่ไหนยังไม่มี
ใช่แต่เห็นมีข่าวบอกว่าจะเป็นพฤษภาเลยเพราะว่าช่วงเมษาเนี่ยเดี๋ยวคนก็ไปสงกรานต์กันแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ปลายเดือนแล้วก็แต่ไม่รู้ว่าจะ
เหมือนเมียนมาว่าหยุดยิงสงกรานต์เนี่ย
<laughs> เออ คือมีข่าวก็เหมือนอย่างคุณจตุพรเนี่ยว่าวันนี้ก็คือเหมือนนัดพูดคุยก่อนว่าแนวทางการเคลื่อนไหวจะยังไง
<laughs> เขาบอกตั้งแต่ต้นแล้วแหละแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะข่าวก็เขียนอยู่เราไม่ได้ไปทำข่าวนะแต่ข่าวก็เขียนอยู่ว่าเขานัดหารือ
เออ เออจริงพี่นักข่าว ไม่แล้วนักข่าวทุกคนเวลาถามเนี่ยก็คือถามว่าชุมนุมใหญ่ชุมนุมใหญ่4 เมษาชุมนุมใหญ่
ไม่เข้าใจอ่ะไปบิ้วอยู่นั่นแหละ <laughs>
เออ ใช่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าอ่ะคุณจตุพรอ่ะวันนี้มีไอ้ไม่พรุ่งนี้มีการนัดประชุมว่าชุมนุมว่าจะยังไงอะไรแล้วจะนัดชุมนุมใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องมีเวลาแหละพี่ใช่ไหมแล้ว ช่วงเมษาเนี่ยตอนนี้คนกำลังคิดแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวนี่เดี๋ยวก็เข้าไปอาทิตย์หนึ่งแล้วเดี๋ยวก็สงกรานต์แล้วใช่ไหมสงกรานต์เนี่ยคนก็กลับบ้านหรือไม่ก็ไปพักผ่อนกันแล้วไง
อืม แต่น่าเห็นใจคุณจตุพรนะถึงเวลาเนี้ยคือเหมือนคือมันโดนทุกฝ่ายบี้อ่ะ
อืม อืม
ทางฝ่ายเสื้อแดงก็บี้แกทางฝ่ายที่แบบอีกด้านนึงก็แบบบี้จนตอนนี้แบบเหมือนตัวมันนิดนึงไปหมดสำหรับคุณจตุพรเนี่ยคือเหมือนดิ้นไปทางไหนไม่ได้ใครก็ด่าแกอะไรเงี้ย
อืม เออ ใช่แล้วก็
จนต้องออกมาบอกเลยนะว่าฉันไม่ใช่แกนนำนะ
เออ
ฉันแบบคือทางประธานสภาเลยนะประธานเลยนะไอ้
เราปะ
วีรชนประธานญาติวีรชน
พฤษภา อะไรนะพี่อะไรนะอดุ
อดุลเขียวบริบูรณ์ใช่ใช่ใช่นั่นแหละเป็นคนเชื้อเชิญให้แกเนี่ยมาร่
ลเขียวบริบูรณ์ เออ เออเออ
วมกันคิดเนี่ยว่าจะทำยังไงจะเคลื่อนไหวอะไรยังไงดี
เออ
ต้องออกมาบอกเลยคือตอนแรกเหมือนกับว่าจตุพรเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีอะไรเงี้ยคุณจตุพรไม่ใช่นะผมมาได้รับเชื้อเชิญอีกที
เออ เออเออ
ต้องออกมาพูดแบบนั้นน่ะ
เออเนี่ยแหละนะเพราะฉะนั้นแต่ว่ากรณีของญาติวีรชนพฤษภาเนี่ยก็ยังมีเคลื่อนไหวมาตลอดโดยเฉพาะช่วงครบรอบแต่คือตอนนี้
อืม อืม อืม
สถานการณ์ของ พฤษภา35กับตอนนี้
อืม
มันแยกออกจากกันแล้วอ่ะคือโอเคในแง่ความรู้สึกมันเป็นพัฒนาการทางการเมืองอันนึงก็จริงว่า
อืม อืม
ขบวนการภาคประชาชนออกมาเคลื่อนไหวบนท้องถนนแต่ว่ายุคของรสช.หรือว่าจปร5เนี่ยคือจบไปแล้ว
อืม อืม อืม
กับเหตุการณ์นั้นแต่ว่าโอเคมันถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่อาจจะเอามาเคลื่อนไหวได้ว่าพลังของประชาชนบนท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้าในแง่ของขบวนการอย่างเช่นในกองทัพเนี่ยก็คือโอ้โหมันหมดยุคกันไปแล้วอ่ะ20 ปี35
อืม อืม
35กี่ปีละจะ30ปีแล้ว29ปี
จะ30 ปีเพราะเราก็เริ่มทำงานกันตอน3 นะ 3
คือ ใช่ใช่ใช่ในตอนคือทหารที่อยู่ในยุคนั้นเนี่ยคือเสียชีวิตกันไปหลายคนแล้วพลเอก
อืม อืม
อิสรพงศ์ก็ไปแล้วนะ
อืม
พลเอกชัยณรงค์หนุนภักดีก็ไปแล้วนะ
แต่พลเอกสุจินดายังอยู่ไหม
ยังอยู่คือตัวท่านนะแข็งแรงพลเอกสุจินดาแข็งแรงแต่ขาเดินไม่ไหว
<chuckles> เออเออ อืม
ขาต้องนั่งรถต้องนั่งรถเข็นนั่งรถเข็นคือขาอ่อนแรงแต่ว่าทุกอย่างแบบความจำยังดีเลิศประเสริฐศรีคือนะแบบความจำเป๊ะมากอ่ะ
อืมนั่งรถเข็น อืม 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 อืมคุณหญิงมณีก็ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ก็มีเข้าออกโรงพยาบาลบ้าง
อืม อืม
นั่นแหละ
อ่ะแต่ว่าในส่วนความเคลื่อนไหวของทางตัวคุณจตุพรเองเนี่ยนะคะตอนนี้หลายคนก็มองว่าคงจะเป็นความเคลื่อนไหวที่แยกต่างหากออกไปจากทางคุณณัฐวุฒิ
อืม อืม
เพราะด้วยปัญหาในแง่ของถ้าเกิดคนตามถึงทั้งสองคนนี้คือจะมองชัดเจนเลยว่าสองคนนี้ยังไงเนี่ยเขาแยกกันเดินอยู่ละ
อืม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  เออทำไมเขามองว่าคุณเต้นณัฐวุฒิเนี่ยจะออกไปร่วมจะไปร่วมกับทางกลุ่ม
อืม
ราษฎรกับพวกเด็กๆอย่างเงี้ยเหรออืม
อืม ก็คือ คือเขาแยกกันมานานแล้วไงสำหรับสองคนเนี้ย
อืม อืม
เหมือนเป็นความกินแหนงแคลงใจความอะไรแบบลึกๆอ่ะในใจไง
อืม อืม
นับตั้งแต่ตอนช่วงที่ทำงานคนเสื้อแดงด้วยกันมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นไม่รู้จะพูดคือมันพูดลำบากเอาเป็นว่าสองคนเนี้ยเขากินแหนงแคลงใจกัน
คนละแนวเออ
ในขณะที
แยกกันเดิน่
ทางอย่างเหมือนคุณณัฐวุฒิเองเนี่ยก็จะได้ตำแหน่งทางด้านการเมืองในขณะที่ตัวของ
อืม
คุณจตุพรเองเนี่ยก็ไม่มีตำแหน่งอะไรติดสอยห้อยตามไม่มีอะไรแบบออกมาเลยอะไรเงี้ยก็เริ่มมีความกินแหนงแคลงใจมานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาด้วยจริงๆอ่ะมันมีก่อนหน้านั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมองกันว่าดูเอาแค่เนี้ยเอาเรื่องของทีวีที่เขาทำอ่ะพีซทีวีอ่ะเขาก็ยังแยกกันเลยเห็นไหม
อืม เออ อืม
วันนั้นเนี่ยคุณณัฐวุฒิไปแถลงที่ไหน U อะไรนะ UDD
เออ
และ UDD เนี่ย มาคุณณัฐวุฒิเองเนี่ยพอไปแถลงปุ๊บก็จะมีคนมานั่งข้างๆเนี่ยใครนะมีคุณ อุ้ยก่อแก้วพี่คุณทองคุณอะไรนะหมอเหวงอ่ะอาจารย์ธิดาเนี่ยคือแบบคืออยู่กันครบเซต
อืมอืมอืม เออ
แต่ว่าทางด้านคุณจตุพรเนี่ยก็จะมาอยู่อีกด้านหนึ่งเลยเพราะนั้น
อืม
คือสองคนเนี่ยไม่มีทางอ่ะไม่มีทางที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ยังไงก็แยกกันอยู่แล้วในการเคลื่อนไหว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นน่ะตอนที่คุณจตุพรอยู่ในเรือนจำแล้วก็มีข่าวว่าคุยกับคุณสนธิไปคุยกับคนนู้นแล้วก็มีคนจากข้างนอกเข้าไปคุยอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เกิดความกลิ่นแหนงแคลงใจว่าเอ๊ะเธอยังเป็นพวกเราอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าก็เลยยิ่งแยก
อืม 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 อืมอืม เหมือนคุณทักษิณไม่เอาอ่ะพูดง่ายๆ
อ
คุณทักษิณเองก็ไม่เอาอะไรเงี้ย
ืม เอออาจจะเกิดความหวาดระแวงว่าเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อืม นี่ขนาดไป ตอนไปตั้งพรรคใช่ไหมเพื่อชาติอ่ะ
อืม
กับคุณยงยุติยภัยรัตน์อ่ะมาแป๊บเดียวก็แยกออกมาแล้ว
อืมเออแล้วพรรคโดนยุบไปใช่ไหมเอ้ยพรรคโดนอะไรนะอยู่เหรอ
อืม ยังโย <laughs> อะไร
<laughs> เอ้ยอันนั้นพรรคอะไรนะประชาชาติ
เนี่ย พรรคเพื่อชาติ
ไม่อะไรอีกพรรคหนึ่งที่โดนยุบอ่ะ
<laughs> ไหน
พรรคประชาชาติพรรคลูกคุณอะไรนะเสริมศักดิ์จะ
ไทยรักษาชาติ
ระเบียบรัฐเออระเบียบรัฐอ่ะไทยรักษาชาติเออ
อืม <laughs> แหม
โอ้หายไปเลยเนาะ
อืม
แต่วันนั้นตอนที่ไปงานที่มติชนน่ะก็เห็นทั้งพ่อแม่ลูกมาสามคนเลยอืม
อืม อืม อ่ะแต่ว่าในส่วนความเคลื่อนไหวของทางกลุ่มเนี้ยเอาพูดลืมไปเลยออกเดม
เออเออเออ
<laughs> เนี่ยที่มีการรวมกลุ่มกันมันก็แบบชัดเจนไง
อืม
ชัดเจนว่าเป็นความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณคุณทักษิณเองช่วงนี้ก็จะ
เยอะเยอะเริ่มออกมา
อะไร แต่ถามว่ามันเป็นประเด็นให้แบบ
มันไม่ได้มีมันก็เออ
มันไม่มีประเด็นก็คงจะรู้กันแค่วงในอ่ะที่ได้ฟังเสียงคุณทักษิณเพราะเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มซาซาไปแล้วนะคนก็ไม่ได้เข้าเท่าไหร่อ่ะ
อืม เออ
เรียกอะไรนะลืมไปละ ฮะ
ไออันก่อนหน้านั้นอ่ะมันพอดแคสต์ป่ะหรืออะไรนะอ๋อ
ไม่
Clubhouse เออโทนี่โทนี่
เนี่ยคิดดูแล้วกันว่าเดี๋ยวนี้ <laughs> ลืมไปแล้วอ่ะแล้วดูมันเริ่มซาซาคนก็ไม่เอาแล้วไง
โทนี่ เออ ไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นกระแส
แป๊บเดียวไงแป๊บเดียวจริงๆน่ะ
เออ ดีนะไม่ได้โหลดไม่ได้เข้าไม่ได้อะไรเลย เออ
ก็พอมี Clubhouse เนี่ยคือคุณทักษิณก็โทนี่เนี่ยโอ้เขาก็จะว่าโอ้ยทุกวันเลยนะเขาก็จัดโปรแกรมบอกวันแรกที่เริ่มเนี่ย
อืม อืม
คือก็ทางพรรคเพื่อไทยก็จะแจ้งไปยังนักข่าวทุกคนให้นักข่าวเนี่ยเข้าแล้วเขาก็ดึงเข้าดึงเข้าดึงเข้ากันไง
อืม อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาจุดเริ่มต้นก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เริ่ม
อืมตอนนี้ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวมีอะไรนะวิดีโอคอลมาในงานสัมมนานั้นสัมมนานี้
แต่มันก็ไม่ค่อยเป็นคือยิ่งพูดนะคุณทักษิณก็ยิ่งเข้าตัวคือตอนนี้มันก็จะเอาไปขึ้นคำพูดโค้ดคำพูดอ่ะแล้วมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับสถาบันอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วพอมาถึงวันนี้ปุ๊บพอมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มออกเดมเนี่ยเคลื่อนไหวอะไรเคลื่อนไหวให้มีการปล่อยตัวพวกบรรดาเด็กๆที่ถูกจับกุมตัวตามมาตรา 112 อะไรเงี้ย
อืม
มันก็เริ่มเป็นประเด็นอ้าวแสดงว่าที่ผ่านมาก็คือทางพรรคเพื่อไทยเองก็มีการเคลื่อนไหวสอดคล้องกันกับทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมใช่ไหมแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้ออกหน้าชัดเจนเหมือนกับทางพรรคก้าวไกลอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วมาถึงวันนี้คุณก็ค่อยๆ เปิดตัวออกมามาถึงวันนี้มีคนก็เหมือนกับล้อเลียนพูดในทำนองล้อเลียนว่าเฮ้ยจะเป็นแกนนำรุ่นใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเห็นปะเขาก็จะพูดกันขึ้นมาว่าเนี่ยนี่ไงแกนนำรุ่นใหม่มาแล้วเพราะว่าพอหลังจากที่บรรดาเด็กๆเนี่ยเขาโดนจับกุมตัวกันไปคือแทบจะแบบเข้าไปหมดแล้วแล้วเดี๋ยวจะมีล็อต2ยังตามมาอีกซึ่ง
<laughs> เออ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  อืม เออ
ก็คงหนีไม่พ้นต้องเข้าเรือนจำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอจากนั้นเนี่ยจะเอาใครเนี่ยมาเป็นแกนนำพอเมื่อวานเนี่ยมีการปรากฏตัวของออกเดมเนี่ยหลายคนก็เลยออกมาล้อเลียนว่าอ๋อนี่ไงแกนนำมาแล้วเพราะเขาจะบอกว่าแกนนำรุ่นต่อไปเนี่ยจะเป็นแบบคนที่แบบเป็นเซเลบ
เออ เออ
ไม่ใช่คือไม่ใช่แบบบรรดาเด็กๆที่ไม่มีใครรู้จักเลยแบบนี้อีกแล้วนี่เราจะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นบรรดาเซเลบนี่อะไรเงี้ย
เออเออ อืมแล้วก็สิ่งที่คุณทักษิณพูดหลายอย่างอ่ะมันก็แบบมันก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ปังอ่ะแล้วมันไม่เป็นประเด็นอะไรเท่าไหร่
ไม่เป็นประเด็น
หรืออย่างอันนึงที่มีการพาดพิงกองทัพที่บอกว่าโอ้ยกองทัพเนี่ย
คือเหมือน หมดแล้วอะ
คือบอกว่ากองทัพเนี่ยยังไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์แบบของเก่าเดี๋ยวเนี้ยเขาใช้โดนรบกันแล้วเขาใช้แบบโอ้โหแบบคือในขณะเดียวกันกองทัพก็โดนโจมตีว่าอ้าวคุณซื้ออาวุธทำไมแต่ว่าคุณทักษิณก็บอกว่าถ้าจะซื้อเนี่ยต้องซื้อที่มันแบบอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แต่ว่ากองทัพก็เงียบไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไร
เพราะว่าไปมันไม่ได้เป็นประเด็นคือไม่ม
อืมี
อะไร
อืม แต่ว่าสำหรับคนที่แบบยังนิยมคุณทักษิณอยู่อะไรอยู่เขาก็มีความรู้สึกโอ๊ยรู้สึกดีแบบคุณทักษิณได้ออกมาพูดได้อะไรบ้างจากที่ช่วงที่ผ่านมาเงียบๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าหลังจากที่ศาลปกครองกลาง มีมติแบบนี้เนี่ยโอ้โหเชื่อได้ว่าก็จะเหมือนการปลุกให้ตรงนี้ดูมีพลังในการที่จะต่อสู้มากขึ้น
มีกำลังใจ
มีกำลังใจนะแต่นี่คุณยิ่งลักษณ์ยังไม่ได้โพสต์เนอะหลังจากที่ศาลยังไม่ได้ดู
อย่าง
ยังหลังจากที่ศาล ชี้แจงเมื่อวานนี้ก็ยังไม่มี
คือมันยังไม่ใช่มันยังไม่สิ้นสุดไงมันไม่ได้เป็นตัวชี้ว่าเฮ้ยแบบคุณจะ
มันยังไม่สิ้นสุด
ไม่ต้องจ่ายเงินจริงหรือเปล่าเพราะนั้นเงียบเอาไว้ก่อนดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่มีข่าวว่ายึดบ้านเอาไปขายอะตอนนั้นขายไปยัง
เห็นว่านี่คือมานั่งดูเหมือนกันเริ่มขายทอดตลาดแล้วนะแล้วก็มีการขายทรัพย์สินไปส่วนหนึ่งแล้วด้วย
เหรอ อืม เออ เออแล้วอย่างนี้ทำไงเนี่ย
อันนั้นน่ะ มีการขายทรัพย์สินไปแล้วส่วนหนึ่ง
สงสัย คือถ้าในที่สุดถ้าสมมติสิ้นสุดแล้วอ่ะยังคงเป็น
เนี่ยพอเมื่อคืนก็นั่งไล่ดูข่าวว่าเอ้ยมันแล้วก็มีข่าวออกมาเนี่ยตัวเงินเท่าไหร่จำไม่ได้อะแต่ว่ามีขายทรัพย์สินของคุณยิ่งลักษณ์ไปส่วนหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนอาจารย์วิษณุก็เคยพูดนะว่าเรื่องทยอยขายทรัพย์สินเนี่ยโอ้แล้วถ้าท้ายที่สุดเนี่ย เป็นแบบยืนกรานตามศาล
ตามศาลปกครองกลาง
กลางโอ้โห รัฐบาลก็ต้องเอางบมาคืนชดเชยให้คุณยิ่งลักษณ์นะที่
ก็อาจจะร้องต่อไปเรื่อยๆมั้ง
อาจจะเปลี่ยนศาล
ก็เหมือนอย่างกรณีโฮปเวลอะกี่ปีอะดูดิ
โห
นะพอถึงปุ๊บยังออกมาในแนวว่าจะชนะเลยเนี่ย
ชนะ ใช่ก็อาจจะเปลี่ยนศาลร้องก็ได้เนอะคือจาก
เดี๋ยว
ศาลปกครอง
ก็นี่ไงก็บอกว่าไม่แน่นะอาจจะกลับมาฟ้องศาลแพ่งก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่เพราะว่าด้วยความที่ว่าอาจารย์วิษณุไปใช้คำว่าอะไรนะอะไรละเมิดนะพี่
ความรับผิดทางละเมิดอะไรสักอย่างเนี่ย
ความรับผิดทางละเมิดเนี่ยมันก็เลยไปเป็นศาลปกครองไง
คือเหมือนกับว่าจะ เหมือนกับพยายามที่อะไรนะคือศาลแพ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะไปอายัดทรัพย์สินเพื่อนำมาขายทอดตลาดด้านไงได้ไง เนี่ยมันก็เลยต้องไปทางด้านของกระทรวงการคลังให้กระทรวงการคลังเป็นคนดำเนินการแล้วก็ไปร้องทางด้านศาลปกครอง เนี่ยคือบางฝ่ายเขาก็มองว่ามันผิดขั้นตอนหรือเปล่า ถ้าฟ้องศาลแพ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกอย่างนึงอะไรเงี้ยคือคุณก็สามารถดำเนินการได้คือเอาตัวชี้เขาเรียกว่าอะไรนะคำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยไปใช้ ให้เป็นประโยชน์เพื่อดำเนินการต่อในศาลแพ่งเนี่ยก็ได้แล้ว
นะรับผิดทางละเมิด
ในเมื่อ
ก็เลยต้องนี่แหละศาลปกครองนะฮะ แต่กลับมาเรื่องของ จะพักฟังข่าวแล้วแต่ว่าเรื่องของคนเสื้อแดงเนี่ยเดี๋ยวว่าน่าคุยมากเรื่องของที่ว่าต่อไปเนี่ยอย่างแลมโบ้เสกสกลเนี่ยก็คงจะต้องมารบกับทางคุณเต้นคุณตู่กันต่อนะฮะแล้วเห็นบอกว่าจะเตรียมเป็นซีรีส์เลยนะเขียนเป็นซีรีส์เลยนะว่าเคยอะไรด้วยกันเหมือนแฉ แฉ แล้วออกมาแบบนั้นเลยนี่แกออกจากโรงพยาบาลยังเนี่ยเหมือนให้สัมภาษณ์หรืออะไรป่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเมื่อวาน คนเสื้อแดงทางภาคเหนือเขาก็ออกมาแบบแถลงนั่นเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
คือมองบอกว่าถึงเวลาที่พวกเขาสู้อ่ะแล้วเขาก็ต้องมานั่งติดคุก พอถึงเวลามีปัญหาพอมาร้องกับบรรดาแกนนำเองก็ไม่สนใจอะไรเงี้ยเหมือนคือคุณก็เสวยสุขกันไปแต่พวกเขาต้องรับกรรมอะไรเงี้ย
ได้นะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาคุยเรื่องของความเคลื่อนไหวที่จะเขย่าเก้าอี้พลเอกประยุทธ์กันนะคะแล้วก็เรื่องของในแต่ละพรรครวมถึงเรื่องของพรรคพลังประชารัฐด้วยค่ะช่วงนี้เราไปพักฟังข่าวกันก่อนค่ะ